ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเปรี้ยวโปรแกรมฟิชชิ่งอีกเช่นเคยครับ อ่าทริป เมื่อนี้อาทิตย์นี้ครับผมก็มาตก ปลาสวายตันอีกเหมือนเดิมครับกับบ่อหนองกระโห้ครับผม ก็เก็บตกจากอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วได้ไปดึกแต้มครับกับกุ้งกุ้งก็ได้หลายแต้มอยู่ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เรามาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงครับมื้อนี้ กับวันอาทิตย์อีกเช่นเคยครับผมน่าจะออกมื้ออื่นเช้า นี่ครับบรรยากาศพี่ๆนานาเริ่มมากันแล้วปลาเริ่มขึ้นแล้วมื้อนี้ได้ลงที่ใหม่ครับผม ได้ลงที่ใหม่ที่ที่แล้วอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ตรง ตรงต้นเอเนี่ยแหละต้นนี้แหละ <laughs> กับเบ็ดมื้อนี้ก็สองขั้นครับผม กับพี่เต้ไม่มาครับวันนี้พี่เต้ติดธุระ ก็ลุยเดี่ยวครับ วันนี้ก็จะใช้เบ็ดเก้าฟุต ลอกของมาซุมิ มาซุมิ เอ็ม แซด ห้าพัน ครับผมนี่ทางบริษัทแบ็คป๊อกครับเอ็นก็จะใช้วันนี้จะใช้สามสิบปอนด์ครับ เบ็ดเบอร์เก้า บี เค เค นี่ครับบรรยากาศปลาเริ่มขึ้นแล้วปลาขึ้นบ่อดีครับ ไปครับผมเดี๋ยวลุ้นบรรยากาศ บรรยากาศการตกปลากันครับ ลุ้นกันวันนี้ นี่ครับนี่คือบรรยากาศครับผม หนองกระโห้ยังคึกคักเหมือนเดิมครับ กับรอบเก็บตกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว โอ้ปลาอยู่นี่ครับปลาขึ้นดี ขึ้นรอบฝั่งเหมือนเดิม เต้ไปมาครับผมเต้ติดธุระ อันนี้ครับนะ บรรจงครับผม
สวัสดีครับ
นี่มารวมทริปกันเหมือนเดิม
ยังหยุ่งๆอยู่เลย
<laughs> มันล็อกอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเป็นนี่ครับขนมปัง ขนมปังปั่นฟาร์มเฮาส์ครับ แล้วมีหัวเชื้อต่างๆครับเดี๋ยวไปลุ้นกัน เดี๋ยวรอเวลาครับผมรอเวลาตี อ๋ออย่าลืมครับผมวันนี้ก็จะใช้ทุ่นด้วย ทุ่นหนึ่งคันแล้วก็จะเป็นลงหน้าดินหนึ่งคันครับ ไปครับ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง ไม้แรกไปแล้ว
นอนคิดเดี๋ยวถ้าบอมาเนี่ยเขาเอาปลาสวายขึ้นบึมบั่มบึมบั่ม
ไปก่อน
โดนกันแล้วโดนกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขึ้นมาเลย ขึ้นเลย
ไป โอ้ไปเร็ว
ไหวอ่ะ
ทุ่นซ้ายปลาซ้ายนะครับปลาซ้าย
เขาทุ่นเหรอ
ซ้ายดู
โดนไหมอันด้วยป่ะ
โดนน้ำไหม
โดนโดนโดน
โดนโอ้โห
โดนตั้งแต่อยู่กลางน้ำแล้ว
มาหมดเลย
เอาแม่ไปตักนะ เข้าไปวะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย
อีโซ
ไม่เป็นไร
ทุ่น ออนอ่ะดิน
โอ้โห ทั
เป็นยี่สก
กี่พันไหมเนี่ย
นึกว่าจะได้หนึ่งพันบาทซะหน่อย
แม่
เออเดี๋ยวพับพับลงพับลง
แม่แม่จับจับจับลากขึ้นมาจับลากขึ้นมา
ไม่ได้รางวัลด้วยเนี่ย
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น เออ ตั้งได้ปะ
ตั้งรางวัลโดยเฉพาะไอ้ปลาสวะ
โทษทีนะครับโทษทีนะครับ
ขึ้นมาเลยเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตั้งตั้งไอ้ตั้งนั่นหน้าตัก
อะ ได้รางวัลไหมเนี่ย มีติ๊กเกอร์ด้วยนะ
อุตส่าห์ mark ไว้แล้วนะเอาคันนี้นะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอก
ตัด
ยกไม่ได้เลยด้วย
หลายคันไหมครับ
โอ้
ห้าโลน่าจะได้อยู่เกินเกินด้วยซ้ำ
เกินเกินเกิน
เกิน
ตกเจ็ดแปดนั่นแหละครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้เจ้านู้นก็เดินโดนโดนเหรอ
โอ้โหมัน
โดน
โดนมาแต่นู่นเลย
มันไปทั่วเลย
อยู่ข้างกัน
แรงเนาะ
มันมันพลาดไป
ดีไม่หลุดนะ
อืม
อย่างนี้แก้ไม่ได้
นี่ ของผมพูดเนี่ยต้องตัด
ขนาดนี้
ไม่ได้แน่นะ
ครับ
มีเกตป่ะ
โอ้
ถ้ามีเกตไม่ได้
ใครบ้างเนี่ย ฝั่งนู้นด้วยเหรอ
เดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึง
โอ้ วิ่งเลย โอ้โหยาววุ้นเส้นเลยเมื่อกี้ขนมปังเหรอ
ปัง
กินนมปัง
นี่แค่เลยนี่
ของใครบ้างอ่ะ
โอ้โห
ของเราคนเดียว
ครับ
กี่ขันไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่คนเดียว
ของผมสองของลุงเท่าไหร่
เออฝั่งนู้นสอง
เหรอ
นี่กูเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห เอาละครับ ยำ ของใครมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวปลดปลาแล้วก็
อ้าว เจ้าของ
เอาปลา
ค่อย
เจ้าของไป
ปลาค่อย
ค่อยตัดครับปลด
ตามมา
เพราะมัน
ปลาแล้วก็ค่อยตัด
ทั้งม้วนอย่างเงี้ยมันต้องตัดหมดละ
อืมอืมอืม
ตัดตัดตรง
ของผมนี่ตัด ให้ปลาเอาก่อนครับ
ของภาษา
สวัสดีลุ้นเลยละรางวัลเลยละ
ภาษาแล้วกันนั่นแหละ
โอ้เอาไปเลยที่หนึ่งอ่ะ
เอาไหมตัดไหม
ไม่มีใครแข่งแล้ว
แกะไม่ได้อยู่แล้วครับ
หมดเวลา
เพราะมันมันเป็นกระจุกอยู่เนี่ย
โอ้โห มาตกสวายครับ
มันต้องตัดแบบนี้แล้วมั้งน้องเนี่ย
ตัวนี้เข้าเฉยเลย ยอดครับยี่สก
มัน มัน
เออขอโทษด้วยนะเพราะว่ามันมันเป็นกระจุกแล้วอันเนี้ย
สวยงามครับผม
ยี่สกมันมันมันวิ่ง
เกี่ยว เกี่ยวนมปัง
ที่ตกมันวิ่ง
เออมันวิ่ง
สุดยอด
วิ่งไม่ไหวไหม
อืมวาย
ไหว
มาหนึ่งแต้มแล้วครับ
มันโดนแล้วมัน
มานะครับผม
ไม่เข้า
มาตรง
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูครับ
อืมต้องติดไม่ผม เหรอ
จะสั่งสั่งได้บ่ล่ะ
ได้ได้ นี่ครับผม
หก
บ่เห็น
หกจุดแปด
หก หกแปด หกกิโลแปดครับผมหกกิโลแปดขีดยี่สกตัวนี้ครับ มาเล่นสวาย แต่ได้ยี่สกสุดยอดครับผม น้องก็โห ลงน้ำก่อน
หวายว่าเขาเขาเขา
โอ้เขายี่สก
เขาที่ตก
กินขนมปัง
อืม
เฮลูบอย ขนมปังเผือกอะ
โอ้ยค่ะ
อ๋อฟังเปลือก
ยกกันดี
บัว งานงอกกันดิ โอเคเลยอยู่ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วครับ เมื่อกี้ก็ยี่สกเข้าหนึ่งตัวครับผม ตี ตีขนมปัง ยี่สกเข้าเฉยเลย พันกับของพี่ๆนาๆ <laughs> หลายท่านเลยครับ <laughs> ต้องขอโทษจริงๆ <laughs> นี่คือบรรยากาศครับผม สวายขึ้นสามตัวครับวันนี้ ฝั่งนู้นก็ฝั่งนี้ขึ้นสอง ฝั่งนู้นขึ้นหนึ่งครับ ฝั่งนู้นตรงขึ้นหนึ่งตัว แล้วก็มียี่สกของผมขึ้นอีกหนึ่งตัวครับผม นี่ครับบรรยากาศ ตอนเที่ยงๆครับผม นี่เลย ก็ยังรอลุ้นกันต่อไปครับ ยังไม่ได้ถวายเลย แต่ก็ได้หนึ่งตัวแล้วก็คุ้มแล้วแหละวันนี้ เพราะว่ามาเก็บตกจากไอ้ทริปที่แล้วครับ อาทิตย์ที่แล้ว โอเคครับผมลุ้นกันต่อไปครับ ลุ้นกันต่อครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อไปอีกหนึ่งชุดแล้วครับ ช่วงนี้จะเป็นเวลาสี่โมงเย็นละ อย่างเงียบๆเข้าขม <laughs> วันนี้สวาย ขึ้นสี่ตัวของผมยี่สกหนึ่ง <laughs> ตามนั้นครับ <laughs> นี่ครับผม กับบรรยากาศครับ ก็ยัง อยู่กันหลายท่านครับ มีมีถอนไปหลายท่านเหมือนกันครับ ลุ้นกันอีกต่อไป รางวัลปลาใหญ่ก็หนึ่งพันเหมือนเดิมครับสำหรับการแข่งสวาย ก็ยังลุ้นกันแน่นเหนียวลุ้นกันแน่นเหนียวฝั่งนี้พี่พี่นานาก็อยู่ครับกับที่ที่แล้วผมลงตรงนี้แหละ ฝั่งนี้ อ๋อบอนี่ครับก็เริ่มแล้วเริ่มปฏิบัติการแล้ว เริ่มปฏิบัติการตกกุ้งแล้วครับผม <laughs> เอามาอย่างนี้โดยเฉพาะ นี่น้องโปรแกรมด้วยนี่ นานๆได้ออกกล้องทีครับ แบบแบบแบบโอเคครับผมเดี๋ยวมารู้กันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง เป็นสองคันนี้ ไปครับ
มาแล้วแลกกับคันหนึ่งคัน หักเรียบร้อย
คันหัก คันหักไปครับผม กุ้งตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับโอ้โหเอาเทียบกับมือ นี่โอ้สุดยอดครับ จัดไปเหมือนหมันครับผม ทำอะไรคะ
ตกกุ้ง
ไหนบอ
บ่ได้เลยยังบ่ได้
เป็นอย่างคือบ่ได้
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อใครได้อะ
แม่ทำเบ็ดหักแต่แม่ก็ตกได้อะ แม่ทำเบ็ดหักแต่ ก็ซ่อมได้แล้วค่ะ
ได้อะไรอ่ะ
ฮะ
น้องโปรแกรมยังไม่ได้เลยนะ โอ้โห
แม่จ๋าได้ตัวใหญ่ แต่แม่จะให้หนูกินคนเดียว
อืม โอ้ โอเค โอเคโอเค มาอีกหนึ่งครับผมหนึ่งแต้มครับกุ้งสวยๆเลยครับ กินเหยื่อหัวใจไก่ครับผมนี่ สุดยอดครับผม บรรยากาศตอนหกโมงกว่าๆครับ นี่ได้กุ้งมาสองตัวแล้วครับผม อืม บรรยากาศก็นานาบางท่านก็เริ่มกลับกันแล้วครับ บางท่านก็อยู่ต่อ เดี๋ยวผมจะตกกุ้งไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ กับคัน ตีสวายก็สองคันเหมือนเดิมครับผมตีไปแล้วเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อไปเมื่อสักพักเลยครับ แล้วก็เมนูของเราเย็นนี้ครับผม โอ้โหมีอย่างแน่เนี่ย
อันนี้ลาบหมู
อืม
จ้ะ
ลาบหมู
ลาบหมู อันนี้นั่นหน้าเพิ่นให้มา
นี่นะนะให้มาครับ
ลาบเนี่ย
ลาบเนื้อ
<laughs>
สวยงาม แซ่บบอ
แต่
<laughs> นานานี่ครับฝั่งนี้ให้ลาบมา นี่ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครับจะเป็นจังไดสิได้กุ้งเพิ่มหรือสิได้ปลาเพิ่ม ดูต่อ โอเคครับพี่ๆนานาตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้วครับผม ก็ผลงานของวันนี้กุ้งสองครับผม การตกสวายได้กุ้งสองแล้วก็ ยี่สกหนึ่งใส่ หกจุดแปด กิโลครับผมมาตกสวายปลายี่สกกินเฉยครับกับว่าไปเกี่ยวเบ็ดของพี่ๆนานามาโอ้โหเยอะ <laughs> พี่ๆนานาหมดหมดเอ็นไปเยอะแล้วครับผมมันดึงไม่เข้าครับมัน ซ้ายทีขวาทีครับผมก็ เป็นธรรมดาครับกับการตกไหมบ่อแห่งนี้ครับ ก็เสียดายเสียดายช่วงที่ปลากินก็ เป็นช่วงที่พักกล้องพอดีครับโอ้โหช่วงที่เผลอปลามันชอบมากินโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ตอนปลากินแล้วก็ ไม่งั้นก็พรุ่งนี้เช้าครับผมเดี๋ยวคืนนี้จะตกกุ้งยาวๆเลย ก็ตีเบ็ดไปด้วยโอเคครับ สวัสดีเช้าวันที่สองครับผม ก็วันนี้ก็จะออกประมาณสองโมงครับผมสองโมงเช้าเหมือนเดิมกับเหมือนเดิมในอาทิตย์ที่แล้ว ผลงานของเมื่อคืนก็จะมี กุ้งครับผม แล้วก็ของเมื่อวานด้วย กุ้ง สามตัว ยี่สกหนึ่งตัว อย่างดีครับผมที่ได้ กับข้าวได้กับข้าว โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกประมาณสักเกือบเกือบเกือบสองชั่วโมงครับกับการตกปลาหนองกระโห้ในทริปนี้เนาะ ลุ้นกันต่อครับ นะวันนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของทริปแล้วนะครับผมสองโมงเช้าแล้ว ก็ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม <laughs> ก็เมื่อเช้า ลองมาตีฝั่งนี้ครับ ก็มี มีดึงเบ็ดบ้างครับผม แต่ น่าจะไม่โดนตัวเบ็ดครับผมตีจุ๊บไป น่าจะเป็นไอ้สวายนั่นแหละ แต่ผลงานของในทริปนี้ก็จะมี อีมาตกสวาย แต่ได้ยี่สก ได้ปลาเนื้อดีเลยครับ <laughs> ยี่สกหนึ่งตัวไซส์ หกจุดแปด ครับผม ไซส์หกโลแปด แล้วก็จะมีกุ้งสามตัว อืม นี่แหละของโปรดของลูกสาวครับผม น้องโปรแกรม โอเคครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ผลงานของโปรแกรม ฟิชชิ่ง ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่ๆนานาทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปตกปลาบ้านๆของช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ แล้วก็ให้กำลังใจดีๆคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กับช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆนานา มากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ก็พี่ๆนานานะครับ สามารถสั่งซื้อลำโปได้ทางเพจโปรแกรม ฟิชชิ่ง และและก็อุปกรณ์ตกปลาต่างๆได้ทางเพจโปรแกรม ฟิชชิ่ง ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจโปรแกรม ฟิชชิ่ง แล้วก็ YouTube โปรแกรม ฟิชชิ่ง ด้วย โอเค สำหรับมื้อนี้ต้องขอตัวลาจากไปแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ไปแล้ว